จะดีนะคะท่านผู้ชมมากราบไหว้กันได้เนาะเดี๋ยวเขาหาคนกินแล้วเขาจังเขาไปกราบเป็นมากจากทานผู้ชม์ไปหวานหวานป่ะใช่กินของไปใครมันอากาศมันหอนเขาต้องกินแบบเย็นๆกันนะเดี๋ยวขาขอเวลากินบ๊มยนม้ำบ๊มยนม้ำแต่กิดจะแบบว่ากินไอศครีมแล้วกันเนาะเป็นใายดีไงไอศครีมก็สำหรัเปานะจับเลยนี่นะ จำเลยจมปากจมคำกิ <LY P> นก่อนเด้อกล่าวถ่ายาดสบายี่ VPFZ ทุกท่านเลยจ้ายินดีต้อนรับเข้าชูช่องน้องดาดาแฟมิลี่นะคะวมนี้เข้ามาสองคนอีกแล้วเจาจคลิปที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วน้องก็ไปรีวิวรถไฟฟ้าสซส์ซิม้ฟนจ้าแต่เมนี่จะมาขออนุญาตไม่เห็ดอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าไอคลิปเดียวมันจะเาียวนะพี่น้อง ไปเมื่อนี้เทาจะไปหรอหรือว่าไปผ้าขาวัดเนาะเมื่อนี้ผ้าขาวัดวัดจ้าแต่ะสวยนะเราก็แต่งตัวเรียบร้อยอยู่เราใส่เสื้อแขนยาวอยู่เนาะแต่ว่าเมื่อนี้แบบมาเป็นวันหยุดของเงาสองคนแล้วก็เทาก็จะมาเอ่อรีแลกซ์เนาะหรือว่ามายางเล่นตามถนนทนทางมาอัปเดตอ่าแถวชานเมืองกันนะคะทานที่ช้อยู่บ้านเสวยเนี่นะคะจะไป แต่ว่าเทาจะยังสกายบอกกันดี่เทายังสกายอกมาจากพี่ีเดดของอวัดพระีนะยังมาหน่อยหนึ่งนะท่านผู้ชมเขาจะเห็นทางเขาวนนิ่งมาจากท่านเขาวัดภาะีนะคะเราจะเข้าไปนั่นน้องจะภาคมอนอีจะภาคเขามาภาคนี้เนาะเขามาทางนี้แล้วกันยังไปาวายพระเจดีเพื่อนรัชธานพิช้อมเน้อาจจะเมือนหน่อยนึ่งเนาะเพราะว่ามันตอบแสงกันนะคะว้ <laughs> เลีย้ยงยางไปเลยโซโลว์นะเมื่อนี้นะเลี้ยงช้เบิงผ่าขยานเอาเอาสีลงไปกับแมนยูนีแล้วเนาะคปะเพราะทีนงบุกค่อยมาโซนนีปันใดน,นะทางผู้ชมจะให้เบิเ่งผ่าบรรยากาศกันเนาะ คนมีลงอ่งาจะย่างลงทางนี้เนาะเราจะกล,ลับมาล่องริบแต่เขาทีจะเลือกแล้วว่า <c oughs> ล่องริบกันนะอันนี้จะอยู่ไกลหสนามบาเนาะนะสนามบินเนย์เนยวัดาว่าเขาจะเข้าไปวงคุณล้วอยู่อาสวนกันเนาะรถเพิ่นมาทำบุญไล่ลอยทำโชคดี ป้าคาลงท่นนี่งป่ะลงลิฟต์พอดีลงมาสันจีกันนะจ๊ะลงมาสันจีแล้วโอ้ยทนยางหัวทนแล้วป้ายางก็ ซอยข้างบนแล้วก็ซอยข้างล่างข้อเข่าข้อกระตู้ดีมั้ยลูกสาเท่านี้ก็ได้เนาะเข่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเข่าฟังนี่ถ้าเข่านี้ก็ต้องนี้ยางคุณได้ไปถามสภาพพูดนะรู้จะไรถ้าเท่านี้ต้องย่างเราเออเดี๋ยวย่างเราทำไมคราวนี่ปะยางเราทำไมคราวสักพยาบาล เเ yeah. ้าจะไปขามสะพานตัวน,นั้นขาสะพานใหม่ฝั่งนั้นแล้วก็จะมีอันอน,นี้นสวยเนาะอัวน,นี้คืออะไรไหนมันจะเป็นอะไรดูข้าวโพสนาอ่ะมันก็นจะมีทางงานอยู่สวยเธอจะทายเซฟี่ไหมล่ะบอกไปทายเซฟ,ฟี่อยู่สวนเซนต้าทิมไลน์ต้นเติม รถาหแล่วกำลัจะมาทำบุญกันปุดจีิ้งวัตสีดูคนมาฟังกั่ว่าเขายางถามมาฟังมันมีสพานระหว่างรถเอออันนี้จะเป็นโซนบนว่าเพิ่นเ็ดบุญบนบางางกันนะนะัะว้าดายจิงวัดเป็นไงขนะึ้นนะ้ดัอ,าอตามใจศรัทธาค่ะเพ่อนบวรเวชรคคับ เป็นงานน่นี่เปล่าเราเราไปได้ไหมอ่ะเราเดินได้ใช่ไหมมันมีสะพานตรงนั้นไะนนทุกคนบางยาเนี่ยยางมากเนาะอ่าผ่านทางเขาวัดภาษีเพิ่นเนาะทีนออ่น่องยางมากก็คือทางนั้นนะคล,คลายว่าเพื่อนมีงานอ่โาโป๊งานแบบว่ายัางงานปีนใหญ่เพิ่นเนาะเฮ้าขบวนกา,กาทายเนาะเพราะเฮายางมากแบบว่าคนหลยหลยท่านผู้ชม จะมีพิธีอย่างสักอย่างเนาะเขาก็เลยตัดภาพมาที่อีกฝั่งหนึ่งของวัดก็คือเป็นสวนนั่งเล่นนะแล้วก็บบ,บว่ามีนกไล้นะคนก็จะมาแบบว่ามาเซลฟี่หรือว่ามานั่งพอนคนคายนั่นเองนะจะเป็นสวนย่อมอยู่ยข้างพระเจดีย์กับทางเชื่อมคล้องเนาะคล้องขามไปวัดอีกฝั่งหนึ่งนะทา่านผู้ชมทุกกระดับเลยคุณผูอันนี้จะมีบอ่อหายปลานํำนะ บอให้ป้าบอให้าหาป้าลมเลืนเนาะถ่ายรูปะถ่ายถ่ายกันเล้ะเนี่ยากลมลื่นมากนี่หน้าม่น้าเลยเออโอ้ยน้องเห็นตะครบเรียวนะคะรถนั่งเห็นตะคีบเรียวข้างหน้นม่อีกปุป๊บปวด นพาบรกขโมยเด้อเธอมามืองแนดี่ปวก็เดียวเอาแมอาแมคลิปอวแม่ทมชมมาเบิทำไมทำไมใ่ญ่อุ้ยปดบริเคลิปเรี่ยวเด้อนทายลงยูทูนะทุกคนเบอนมเนว่าขโมยนะบริขโมยเด้อมาเบิรงมาเบิรงเข้ามาเบิรงนนอนง่ายง่คุณ เห็นท่าว so, ่าหักเาใม้แหมเห็นในคลิปนี้เราเข้ารบกวนเข้าห้างเราไหม่ยูงกลัวกลัวเนี่ย็กระเซาะจูจึกเด้อกหักอยู่กลัวกลัวอ้่าเนาะนี่พูอุ้ยจะแซวบได้คุณต้องายคลองกินมันอยู่ขนานะเอออุ้ยโยงแงมาลายแฉ่แม่ไหมจะใชู้าอยู่ใสยหัางนหมอยู่กลัวกลัวา พี่ลาบน้องพี่ลาบทุกคนเต็มเบอร์เลยคุนว้าวจนได้คนจะซื้ออาหารไหม่มสิไปซื้อน้ำากันนะอันนี้ห้างยางมาอีกฟังหนึ่งก็จะเป็นฟังแบบว่าพระเจดีนะคะท่านผู้ชมมากราว้กันไดเนาะเดี๋ยวเขาหาของกินแล้วเขาจังชาวปิกาบเพิ่อนนากจาก ใช่จะเห็นอีอย่างจะยิบซิวไม่ไอฟังหลย่จะเป็นเบาวา,วาวทาทีหลับเรี่อมาอาหาเดีวกินก่อนหาเดีวกินเ <laughs> อยยีระนา้ว่าวเป็นไ้รายเนะาะเอสิกินยังละบัดอ,อ,อัศนาหมอคนทีู่หิวเขาวะจ้ะ จะร้นน้ำฮะร้านน้ำก็ลถตะลิโอ้ยพุณคุคุณด้วยคุณคุณด้หลรานน้ำน้ารักจิสลายจะเป็นลถตะลีที่จะลอยเพลินก็ล้วายกว้างๆนะกนานกจิบไม่ได้ร้านน้ำรานน้ำด้วยก๋เตี๋ยวโอ้ยไม่ได้บนย่นบนยุ่นย่น กิน,อ,นอย่างกินี่อาหารปลาขายน,นะม,นนนนามากินหนักมั้งกินยังเพราะอะไไม่ซื้อน้ำมั้งไม่ซื้อนักม,มันเขาขายอาหารป่าของมันค่ะอาหารคนเดี๋ยใช่ <c oughs> <c oughs> นี่ดาหันปลาหันคนกว่เห็นนะเอ๊จะได้วะหันได้อาหารคนปไาเออหัว่าเกินแต่อาหารปลา,านีนนะ่เด๊ขี้ยังมาเหาอไม่น้ำมาเจอต้นเขาหาของกินกันเด้อหลังจากที่เอายางใหม่เอากะไดยไปเห็นของกินเนาะแด๊ะด๊ ทุกคนหลังจากเขายางเมื่อยเอ๊ะหวานหวานป่ะใช่กินของเป็นใครมันอากาศมันหอนเราต้องกินแบบเย็นๆกันนะค่ะแล้วขอเวลาคิดบะหมี่น้ำบะหมี่น้ำแต่คิดจะแบบว่ากินไอศครีมแล้วกันเนาะเป็นใายดีแั้นไอศครีมก็สำหรัเป้านะจัดเลยนี่นะจัดเลยเต็มปากเต็มคำ กินก่อนด้วยกินแล้วเขาจะพาไปต่อทุกคนหลังจากที่แบบว่ากินข่าวแล้วเนาะวันก่อนกินข่าวว่าซื้อของมาคินเล่นนะกินแล้วพพรานั่งา่อนคนไทยนะมานั่งเล่นนะผักกันเซลฟี่หน่อยหนึ่งจ้าแล้วจะน้อยชิยังออกไปข้างนอกหน่อยหนึ่งเนาะบรรยาพดีดีนี่น้องนั่งอยู่ที่เออ่วัดภาษีนะคะท่านไปชมเพราะว่า เพราะว่าอากาศดีเลยได้มานั่งรีแลกซนเพลนนะแต่ตีเฮงเขาก็ตังตังแคบว่าสันโบแมนนั่งเล่นแต่ตอน้เาจางสียางหลอหน่อยนึงเนาะเราจะออกดาออกีาฮอล์กลับบานเพราะว่ากับเอจะ,อะสี่โงแล้วนะลมเลือนลงมาเลยพรายังมาเล่นมาเล่นได้เลยเนาะยีอ่า วัดภาษีอันนี้น้องก็นั่งอยู่ที่ริมนะ้าลมเลินมากๆอ้ยอารมณ์ไปต่อบรรยากาศลมเลินมากพื้นที่นกว้างๆนะอันนี้จะเป็นหน้าจะเป็นส่วนยอ่มของอวัดภาษีเิ่นแต่ว่าสวนร้ายตอนแรก่นจะมารีแล็นะคะตอนท่ช แล้วน้องก็จะย่างออกจากสวนเอ้ยจากจาก,จากวัดละเนาะโอเควัดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กับพี่ไปทางนั้นน้องเนาะศูนย์การแพทย์มะเร็งวิจัยจุฬาลงกรณ์ศูนย์การแพทย์จุฬาลงกรณ์ศึกษาเฉลิมพระเกียรติ ปาน,นพีนานถึก้าโมากเกงภาษาไทยเป็นได้บเบรทางลางเคลียบหนึ่งบอยม่ยังไล่ ยางเลนย <laughs> างเลนอยู่นะสั้นเมืองเนาะโอ,โอ้สำนักง,งานเขนตบางเขนเ,ขนเขนอาละนะจ้าเทป เาก็ออกจากวัดพิธีเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือ,อว่ายพายอยู่วัดภาษีเล็กน,น้อยนะจ๊ะเนาะเราก,ก,ก็มานั่งเล่นอยู่สวนหย่อมของเพื่อนอยู่วัดภาษีนั่นเองเนาะเราก็สิก,าาก้าปานกันแล้วเนะวานะตาเนาะจะยังไปคืนพิธีออยู่หนึ่งนะแต่ว่าก่อนสิไปคืนเท่ากับที่เราจมิปไปเพี่อนสมนีก่อนนะจ๊ะพีน่น้องเดี๋ยวพอกัน,น,นกินนะ้าหรือว่าโอกาสหน้านั่นเองจ้ากินดีเพราเราพอตัวเาไปก่อนเด้อสวัสดีสวัสดีค่ะ